งานต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อย พร้อมหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็อะไรต่อคะ อ่าเติมเร็วเร็วเร็ว ห้ากับสองใช่ไหมคะ อ่านับไปด้วยลูกจะได้ไม่ลืม เอาอันใหม่เลยลูก จะได้ไม่ลืมนะคะ ต่อไปห้าอะไรคะ ห้าสิบสองแล้วก็ ห้าสิบสามอ่าห้าสิบสาม ห้าสิบสามต่อไปเลยคะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
ห้าสิบ เก้า
อ่าเติมเลยนะคะ เติมไปเลยจนถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะ เด็กๆเติมเองได้เลยนะคะ นับไปด้วยนะลูก นับเบาๆนะ จัสมินนับไปด้วยลูก นับไปด้วยค่ะ ค่ะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสิบหกลูก ห้ากับหก ห้าสิบหก หนูนับไปด้วยลูก ใช่ค่ะ นับไปด้วยค่ะ จะได้ไม่ลืมใช่ไหมคะ อ่า จะได้ไม่ลืมนะคะ หกสิบแล้วก็ โอเค มันอยู่ฝั่งไหนลูกดูสิ ทางนี้ ทางนี้